สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศ และเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพ ตลอดช่วงรายการในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเดิมนะคะ เริ่มต้นจะไปติดตามคำเตือนจากกระทรวงสาธารณสุข เรื่องการกลับมาแพร่ระบาดของไข้เลือดออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นต้องมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ว่าสาเหตุของโรคลักษณะอาการแนวทางในการดูแลรักษาและวิธีการป้องกันเราทำอย่างไรได้บ้าง ในขณะเดียวกันจะมาเตือนภัยเรื่องของการรับจ้างเปิดบัญชีธนาคารที่เรียกกันว่าบัญชีม้า จะมีความผิดทางกฎหมายบทลงโทษหนักทีเดียว เพราะฉะนั้นไม่คุ้มกันเลยกับค่าจ้างที่ได้รับหลักร้อยหลักพัน ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง จะไปติดตามวิธีการเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุขสำหรับชาวบ้านที่ไม่รู้จะไปอยู่ไหนค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างอาคารป้องกันตลิ่งแม่น้ำวังในพื้นที่จังหวัดลำปาง พักกันสักครู่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยกลับมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ทำไมใครๆก็มี จี เอช บี All และ จี เอช บี Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ จี เอช บี All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี จี เอช บี Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป จี เอช บี All และ ไลน์ จี เอช บี Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีหลายโรคเหมือนกันที่พร้อมจะแพร่ระบาดในประเทศไทย หนึ่งในนั้นก็คือไข้เลือดออกค่ะ ดังนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวค่ะ เราจะมีข้อมูลมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกัน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง คุณผู้ชมจะได้สามารถดูแลตนเองให้รอดพ้นจากไข้เลือดออก ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขมีการจัดทำพยากรณ์โรคและภัยสุขภาพรายสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยคาดว่าในช่วงนี้มีโอกาสจะพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นทุกภาคทั่วประเทศ เนื่องจากว่ามีฝนตกในหลายพื้นที่ทำให้เกิดน้ำขังตามภาชนะและวัสดุต่างๆ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลาย ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไข้เลือดออก ส่วนใหญ่กลุ่มผู้ป่วยที่พบในช่วงนี้จะเป็นเด็กวัยเรียน แต่ผู้ที่ติดเชื้อโรคไข้เลือดออกและเสี่ยงต่อการเสียชีวิต จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง และกลุ่มผู้ที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ค่ะ จากการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรค สถานการณ์โรคไข้เลือดออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง เก้า กุมภาพันธ์ พบผู้ป่วยจำนวน สามร้อยห้า ราย เสียชีวิต สอง ราย ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง รายกลุ่มอายุที่พบมากที่สุดคืออายุ ห้าถึงสิบสี่ ปีนะคะ รองลงมาจะเป็นอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีค่ะ จังหวัดที่พบผู้ป่วยมากที่สุดคือกรุงเทพมหานคร ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกที่สำคัญ ได้แก่มีโรคประจำตัวและการได้รับยาเอนเซด เพราะฉะนั้นกรมควบคุมโรคจึงขอความร่วมมือประชาชนให้ช่วยกันสำรวจแหล่งน้ำขังที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายบริเวณรอบบ้านตามมาตรการ สาม เก็บป้องกัน สาม โรค นั่นคือ หนึ่ง เก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง ไม่มีบริเวณอับทึบให้ยุงลายเกาะพัก สอง เก็บขยะที่อยู่บริเวณรอบบ้าน เก็บเศษภาชนะที่ไม่ต้องการทิ้งไว้ในถุงดำ มัดปิดปากถุง แล้วนำไปทิ้งลงถังขยะเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง สาม เก็บน้ำ ภาชนะที่ใส่น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคต้องปิดฝาให้มิดชิดค่ะ ล้างคว่ำภาชนะที่ไม่ใช้ แล้วเปลี่ยนน้ำในกระถางหรือแจกันทุกสัปดาห์ โดยใส่ทรายกำจัดลูกน้ำหรือปล่อยปลากินลูกน้ำในภาชนะที่ปิดฝาไม่ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงลายวางไข่ รวมถึงเน้นการป้องกันไม่ให้ยุงกัด โดยทายากันยุงและนอนในมุ้ง ซึ่งจะทำให้สามารถป้องกันได้ สาม โรค นั่นคือ หนึ่ง โรคไข้เลือดออก สอง โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า และ สาม โรคไข้ปวดข้อยุงลาย หรือโรคชิคุนกุนยาค่ะ ถ้าเกิดประชาชนมีอาการป่วย เช่น มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ เบื่ออาหาร ปวดท้อง ซึ่งอาจจะมีลักษณะคล้ายกันหลายโรค ทั้งไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก และโรคโควิด สิบเก้า ก็ขอให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม รับประทานยาลดไข้ หนึ่งถึงสอง วัน โดยให้เลือกรับประทานยาแก้ไข้พาราเซตามอล หลีกเลี่ยงการรับประทานยากลุ่ม เอ็นเซด เช่น ยาไอบูโปรเฟน แอสไพริน หรือยาแก้ปวดไดโคลฟีแนค เพราะถ้าหากว่าเป็นไข้จากโรคไข้เลือดออกเนี่ย ยากลุ่มนี้จะมีฤทธิ์ระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร แล้วส่งผลทำให้การรักษายุ่งยาก รวมถึงเสี่ยงต่อการทำให้มีอาการหนักมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดทานยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นต้องรีบไปพบแพทย์ เพื่อรับการวินิจฉัยหาสาเหตุของโรคว่าเกิดจากอะไร และรับการรักษาต่อไปค่ะ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคคาดการณ์โรคไข้เลือดออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ว่าจะกลับมาระบาดอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เงียบหายไปแล้ว สอง ปี ในช่วงที่โควิด สิบเก้า มีการแพร่ระบาด เพราะว่าประชาชนอยู่บ้านไม่มีกิจกรรมรวมตัวกัน แต่การกลับมาระบาดของโรคไข้เลือดออกในปีนี้เนี่ยจะเกิดจากปัจจัยภูมิคุ้มกันหมู่ของประชาชนที่เริ่มต่ำลงโดยช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่ามีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเสียชีวิตแล้ว สอง ราย จุดสังเกตก็คือผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งคู่นั้นเป็นผู้ใหญ่อายุ สามสิบเจ็ด ปีและ สี่สิบ ปีค่ะ เนื่องจากระยะแรกของอาการไข้ในผู้ใหญ่เนี่ยมักจะไม่ค่อยนึกถึงโรคไข้เลือดออก และคนในวัยทำงานก็มักจะรับการรักษาที่คลินิก หรือซื้อยามากินเอง แล้วพออาการไม่เด่นชัดว่าเป็นไข้จากโรคอะไร ขณะเดียวกันก็ยังมักจะได้รับยาที่ช่วยลดไข้ได้เร็ว ได้แก่ยาในกลุ่ม เอ็นเซด มีผลในการทำให้เลือดออกในทางเดินอาหาร และโดยเฉพาะยาไอบูโปรเฟน แอสไพริน และไดโคลฟีแนคยิ่งทำให้เลือดออกอย่างรุนแรง แล้วก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้นะคะ ซึ่งการใช้ยาลดไข้ก็ขอให้ใช้ยาพาราเซตามอลเป็นหลักค่ะ สำหรับโรคไข้เลือดออกจะเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกี โดยจะมียุงลายเป็นพาหะนำโรค มักจะพบในประเทศเขตร้อนและระบาดในช่วงฤดูฝนของทุกปี แต่ในเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพมหานคร อาจจะพบโรคไข้เลือดออกนี้ได้ตลอดทั้งปีค่ะ สำหรับเชื้อไวรัสเดงกีนี้จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ สายพันธุ์ ในแต่ละปีจะมีการกระจายของเชื้อทั้ง สี่ สายพันธุ์หมุนเวียนกัน และมีเชื้อที่เด่นแตกต่างกันไปในแต่ละปีค่ะ ทำให้มีการระบาดของโรคมาโดยตลอด เนื่องจากประชาชนไม่มีภูมิต้านทานต่อเชื้อไวรัสสายพันธุ์นั้นๆ โดยมียุงลายตัวเมียเป็นพาหะนำโรค เมื่อยุงลายดูดเลือดผู้ป่วยที่มีเชื้อไวรัสเดงกี เชื้อก็จะเข้าไปฝังตัวภายในกระเพาะและต่อมน้ำลายของยุงโดยจะมีระยะเวลาในการฟักตัวประมาณ แปดถึงสิบสอง วันนะคะ เมื่อยุงที่มีเชื้อไวรัสไปกัดคนอื่นต่อเนี่ย เจ้าเชื้อไวรัสก็จะเข้าสู่กระแสเลือดของผู้ที่โดนกัด ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกตามมาค่ะ ผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกที่เคยได้รับเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใด จะมีภูมิคุ้มกันเฉพาะสายพันธุ์นั้นนะคะ ถ้าเกิดได้รับเชื้อไวรัสสายพันธุ์ที่ต่างออกไปจากครั้งแรกก็สามารถเป็นไข้เลือดออกได้อีก และโดยทั่วไปอาการของโรคครั้งที่สองก็มักจะรุนแรงกว่าครั้งแรกด้วยค่ะ อาการของไข้เลือดออกจะมีได้หลายอย่าง ในเด็กเนี่ยอาจจะมีเพียงอาการไข้และผื่น ในผู้ใหญ่อาจจะมีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดตามตัว ปวดกระบอกตา ปวดกล้ามเนื้อ ถ้าหากไม่คิดว่าเป็นโรคไข้เลือดออก อาจจะทำให้การรักษาช้า แล้วผู้ป่วยอาจจะเสียชีวิตเลยนะคะ ซึ่งลักษณะที่สำคัญของไข้เลือดออกจะมีอาการสำคัญ สี่ ประการด้วยกันค่ะ หนึ่ง ไข้สูงลอยไข้ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส มักจะมีหน้าแดง โดยมากเนี่ยไม่ค่อยจะมีอาการน้ำมูกไหลหรือไอนะคะ เด็กโตอาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัวและปวดศีรษะ อาการไข้สูง มักจะมีระยะ สี่ถึงห้า วันค่ะ สอง อาการเลือดออก เลือดกำเดาไหล เลือดออกตามไรฟัน เลือดออกในกระเพาะ โดยจะมีอาการอาเจียนเป็นเลือดหรือถ่ายดำ มีจุดเลือดออกตามตัว สาม ตับโต สี่ความผิดปกติของระบบไหลเวียนเลือดหรือช็อก มักจะเกิดช่วงไข้จะลด โดยผู้ป่วยจะมีอาการกระสับกระส่าย มือเท้าเย็น รอบปากเขียว อาจจะมีอาการปวดท้องมากก่อนจะมีอาการช็อก ชีพจรเบาเร็ว ความดันต่ำ ไข้เลือดออกไม่มีการรักษาเฉพาะนะคะ การรักษาจะเป็นเพียงการประคับประคองอย่างใกล้ชิด โดยการเฝ้าระวังภาวะช็อกและเลือดออก และการให้สารน้ำอย่างเหมาะสม ก็จะทำให้อัตราการเสียชีวิตลดลงได้ค่ะ เน้นย้ำด้วยความห่วงใยนะคะ ยังไงก็ตามหมั่นสังเกตอาการให้ดีค่ะ ถ้าหากว่ามีอาการเหล่านี้ยกตัวอย่างเช่น มีไข้สูงลอย คือสูงเลย ไม่ได้มีว่าไข้สูงแล้วก็ไข้ต่ำสลับกันถึงแม้ว่าจะกินยาแก้ไข้ไปแล้วก็ตาม ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง เบื่ออาหาร รวมถึงจะมีจุดแดงเล็กๆตามตัวทั้งแขนและขาเกิดอาการแบบนี้เมื่อไหร่แล้วก็ต้องรีบพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกต้องต่อไป จะได้ป้องกันถ้าหากเป็นแล้วอาการจะได้ไม่รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการรับจ้างเปิดบัญชีธนาคารที่เรียกกันว่าบัญชีม้า บอกไว้แล้วนะคะว่าได้ค่าจ้างหลักร้อย หลักพัน ไม่คุ้มค่ากับถ้าเกิดโดนจับแล้วคุณมีความผิดตามกฎหมายที่บทลงโทษค่อนข้างจะหนัก สักครู่กลับมาติดตามค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ทำไมใครๆก็มี จี เอช บี All และ จี เอช บี Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ จี เอช บี All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการเหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี จี เอช บี Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป จี เอช บี All และ ไลน์ จี เอช บี Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเตือนภัยเรื่องของการรับจ้างเปิดบัญชีธนาคารที่เรียกกันว่าบัญชีม้านั่นเองค่ะ มิจฉาชีพเนี่ยจะไปว่าจ้างผู้อื่นให้เปิดบัญชีธนาคารให้หลังจากนั้นก็นำไปใช้ในการกระทำความผิดนะคะ ผู้ที่ไปเปิดบัญชีให้จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติฟอกเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยบทลงโทษหนักทีเดียว ลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ บัญชีม้าคือกลโกงของมิจฉาชีพนะคะ ที่เขาจะไปว่าจ้างผู้อื่นให้เปิดบัญชีธนาคาร แล้วก็นำบัญชีธนาคารนั้นไปกระทำความผิดค่ะ นี่เป็นหนึ่งในขั้นตอนการโกงเงิน หลอกให้เหยื่อโอนเงินเข้าบัญชีม้า ก่อนเงินจะถึงตัวคนร้ายตัวจริง ที่บรรดาแก๊งมิจฉาชีพทำกัน ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศก็ได้ออกมาเตือนภัยบัญชีม้าว่าได้ไม่คุ้มเสียนะคะ จะมีการหลอกให้เปิดบัญชีและซื้อขายบัญชีหลักร้อยถึงหลักพัน จากนั้นก็นำไปใช้ก่อเหตุหลอกลวงค่ะ ตอนนี้ต้องออกมาย้ำเตือนกันว่าอาจจะผิดทั้งการเป็นตัวการร่วมสนับสนุนกระทำความผิด แถมโดนข้อหาฟอกเงิน ใช้บัญชีโกงกี่ครั้งก็ต้องเอากระทงไปคูณกัน โกง ห้าสิบ ครั้งก็รับไป ห้าสิบ กระทงค่ะ การโกงเงินบนโลกออนไลน์ที่ต้องใช้บัญชีธนาคาร หรือการซื้อขายของผิดกฎหมาย อย่างเช่นยาเสพติด ตัวการที่แท้จริงมักจะไม่ใช้บัญชีของตัวเองนะคะ แน่นอนเพราะกลัวหลักฐานจะมาถึงตัว เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้บัญชีคนอื่นมาทำธุรกรรมแทน นี่แหละจึงเป็นที่มาของการหลอกให้เปิดบัญชีและซื้อขายบัญชี รวมถึงการหลอกให้เปิดบัญชี อาจแอบอ้างเรื่องต่างๆนานา เช่น ให้รับเงินเยียวยา ให้รับค่าโน่นนี่นั่น แล้วใช้บุคคลอื่นเปิดบัญชี จากนั้นตัวเองก็เอาบัญชีธนาคารไปใช้ ถ้าเกิดมีผลตอบแทน ก็จะเข้าข่ายของการซื้อขายบัญชี ซึ่งปกติก็พบว่าซื้อขายกันอยู่แค่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันเท่านั้นค่ะ และเวลามีคดีอะไรเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ไล่เส้นทางการเงินไป ก็มักจะพบว่าเป็นบัญชีม้า ไม่ใช่ตัวการที่แท้จริง คนที่มีชื่อในบัญชีอาจจะไม่มีส่วนรู้เห็นกับการกระทำความผิดในคดีเลยนะคะ แต่จะผิดเรื่องของการเกิดบัญชีแทน ซึ่งตรงนี้ชัดเจนอยู่แล้วค่ะ หลายคดีที่พยานหลักฐานไปต่อได้ยาก เพราะอาจจะมีการเปลี่ยนมือผู้ถือบัญชีไปหลายทอด ก็เลยทำให้คดีไม่คืบหน้าอย่างที่ตั้งความหวังกันเอาไว้ดังนั้นเราจึงต้องมาเตือนกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการรับจ้างเปิดบัญชี หรือให้ผู้อื่นใช้บัญชีว่าอาจจะมีความผิดได้หลายอย่างค่ะ เช่น ความผิดฐานร่วมกันกระทำความผิด เป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด หรือเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิด ความผิดฐานฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งอัตราโทษสำหรับความผิดฐานฟอกเงินนั้น จะมีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้นไม่ควรจะรับจ้างเปิดบัญชีให้ใครเด็ดขาดค่ะสำหรับกรณีผิดพลาดซื้อขายปล่อยเช่า หรือไปรับจ้างเปิดบัญชีไปแล้วก็ต้องรีบแจ้งธนาคาร และดำเนินการปิดบัญชีทันทีนะคะ จากนั้นก็ต้องรีบรวบรวมหลักฐาน แล้วก็ไปแจ้งความที่สถานีท้องที่เกิดเหตุ รวมถึงแจ้งสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ รวมถึงประสานไปได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้อีกทางหนึ่งค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าไปรับจ้างเปิดบัญชีธนาคารให้กับใครโดยเด็ดขาด เพราะถ้าหากว่าเขานำไปใช้ผิดกฎหมายแล้วก็เราจะมีความผิดด้วยตามพระราชบัญญัติฟอกเงิน บทลงโทษคือถูกจำคุกเป็นระยะเวลาไม่เกิน สาม ปี หรือปรับเป็นเงินไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับดูสิคะ ไม่คุ้มกันเลย ได้เงินค่าจ้างหลักร้อย หลักพัน แต่อาจต้องจำคุกหลายปี ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเพียง หก บาท หรือ สิบสอง รูปี รักษาฟรีได้ หนึ่ง คน ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ชื่อบัญชี มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาล ธนาคารทหารไทยธนชาติ เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เราจะลากันไปด้วยภาพนวัตกรรมที่จีนกำลังทดสอบแว่นอัจฉริยะที่สามารถตรวจจับใบหน้า ตรวจสอบพฤติกรรม และติดตามอาชญากรได้ ผลิตขึ้นมาโดยบริษัท แอล แอล Vision ค่ะ สามารถที่จะสแกนใบหน้าของผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะ และป้ายทะเบียนรถที่ถูกมองโดยเจ้าหน้าที่ ถ้าหากผลของการสแกนออกมาตรงกันกับฐานข้อมูลหลัก จะมีการแจ้งเตือนด้วยการส่งสัญญาณสีแดงปรากฏบนหน้าจอนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งความพยายามของจีนค่ะ ในการนำเอานวัตกรรมมาใช้เพื่อสร้างความปลอดภัยในทุกๆด้าน อีกมุมหนึ่ง ถือว่าเป็นการเสริมความมั่นคงและเศรษฐกิจให้กับประเทศ กลับมาติดตามรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ